สวัสดีค่ะ วันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ สถานการณ์การเมืองหลังเลือกตั้งต้องบอกว่ายังคงร้อนแรงอยู่จริง ๆ แม้ว่าเราจะได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วนำโดยพรรคภูมิไทยไทย แล้วก็ได้คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ดูเหมือนว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยยังเต็มไปด้วยเกมอำนาจที่ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนกับคลื่นลมที่ดูสงบแค่ผิวน้ำ แต่ว่าใต้น้ำนี่ยังเชี่ยวกรากอยู่เลย วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เรามีทั้งความเคลื่อนไหวล่าสุดในการประชุมครม.วันนี้ แล้วก็มีบทวิเคราะห์สถานะของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ ไปจนถึงร่องรอยความขัดแย้งเก่า ๆ ของพรรคร่วมรัฐบาลเอง
งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการมาปะติดปะต่อภาพใหญ่ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าสมการอำนาจทางการเมืองณเวลานี้ มันซับซ้อนแล้วก็เปราะบางขนาดไหน
ถูกต้องครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่ร้อนที่สุดตอนนี้เลยดีกว่าค่ะ เรื่องดีลกันดึงพรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าร่วมรัฐบาล ข่าวออกมาหนาหูมากว่าวันนี้ นายกอนุทินน่าจะมีการหารือเพื่อหาข้อสรุปเรื่องนี้กันแล้วในการประชุมครม
ครับ ประเด็นนี้ถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยแหละครับ เพราะมันจะกระทบสมการอำนาจทั้งหมดอย่างมีนัยสำคัญมาก เราลองมาดูตัวเลขกันก่อนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลภูมิใจไทยมีเสียงอยู่ในมือแล้ว สองร้อยเก้าสิบห้า เสียงจาก สิบสาม พรรค
สองร้อยเก้าสิบห้า เสียง
ครับ ซึ่งถ้าถามว่ามั่นคงไหม ก็ต้องบอกว่าเกินครึ่งมาเยอะมาก อยู่ในเกณฑ์ที่บริหารงานได้ค่อนข้างสบายๆเลย
แต่ดูเหมือนว่า สองร้อยเก้าสิบห้า เสียงอาจจะยังไม่พอใจคุณอนุทินเท่าไหร่
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าถ้าดีลนี้สำเร็จนะ ถ้าพรรคกล้าธรรมที่มีสสในมือถึง ห้าสิบแปด ที่นั่ง ตบเท้าเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยจริง ๆ ตัวเลขมันจะกระโดดไปถึง สามร้อยห้าสิบสาม เสียงทันทีเลย
โอ้โห จาก สองร้อยเก้าสิบห้า ไป สามร้อยห้าสิบสาม
ใช่ครับ จากรัฐบาลที่แค่มั่นคง จะกลายเป็นรัฐบาลที่แข็งแกร่งมาก ชนิดที่ว่าแทบจะทำอะไรก็ได้ในสภาเลย
แล้วท่าทีของทางฝั่งกล้าธรรมล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามีข่าวลือสะพัดมากเรื่องการต่อรองเก้าอี้ โดยเฉพาะกระทรวงเกรด เอ อย่างกระทรวงเกษตรกรา
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะล่าสุดเนี่ยคุณไผ่ลิก ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคกล้าธรรมเขาออกมาสยบข่าวลือดังเอียดเลยนะ บอกว่าได้โทรคุยกับเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยแล้ว แล้วก็ยืนยันหนักแน่นเลยว่า ไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไข
ครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียว
ในทางการเมืองนี่แทบไม่เคยได้ยินเลยนะคะคำนี้ มันดูดีเกินจริงไปหน่อยไหมคะ
เป็นไปได้ครับว่าคำว่าไม่มีเงื่อนไขเนี่ยมันอาจจะหมายถึงแค่ไม่มีเงื่อนไขเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรี
อ๋อ อาจจะมีเงื่อนไขเรื่องอื่นที่เราไม่รู้
ใช่ครับ แต่อีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนเป็นการโยนแรงกดดันกลับไปให้ฝั่งภูมิใจไทยเต็มๆเลยนะ ว่าเนี่ยเราพร้อมเข้าร่วมแบบใจๆเลยนะ อยู่ที่คุณแล้วว่าจะเอายังไง
ซึ่งมันก็ทำให้การตัดสินใจของคุณอนุทินซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
ซับซ้อนขึ้นยังไงคะ ในเมื่อมันก็เหมือนได้สสมาเพิ่มฟรีๆตั้ง ห้าสิบแปด เสียง
เพราะว่าของฟรีไม่มีในโลก โดยเฉพาะในโลกการเมืองครับ การตัดสินใจครั้งนี้มีราคาที่ต้องจ่ายซ่อนอยู่หลายอย่างเลย
ราคาที่ต้องจ่ายเหรอคะ
ครับ ข้อแรกที่ชัดที่สุดเลยก็คือเรื่องฐานเสียง
ที่ทับซ้อนกัน
ถูกต้องครับ สองพรรคนี้เขาคือคู่แข่งโดยตรงในสนามเลือกตั้งเลยนะ แย่งชิงพื้นที่กันดุเดือดมาก อย่างในจังหวัดยุทธศาสตร์ สุพรรณบุรี นครนายก หรือพัทลุงเนี่ยชัดเจนมาก
การเอาคู่แข่งตัวฉกาจเข้ามาอยู่ในบ้านตัวเอง มันก็อาจจะสร้างความอึดอัดใจให้สสเดิมของพรรคได้
ใช่เลยครับ ชนะเลือกตั้งมาหมาดๆแต่สุดท้ายต้องมานั่งทำงานร่วมกับคนที่เพิ่งสู้กันมาในสนามเลือกตั้ง
แล้วนอกเหนือจากเรื่องนี้ล่ะคะ มีปัจจัยอื่นอีกไหม
มีครับ แล้วปัจจัยที่สองนี่อาจจะสำคัญกว่าอีก คือเรื่องการเมืองภายในพรรคภูมิใจไทยเองเลย
การเมืองภายในพรรค
ครับ คือนอกเหนือจากความอึดอัดของสสในพื้นที่ทับซ้อนแล้วเนี่ย การเอาสสเข้ามาเพิ่มอีก ห้าสิบแปด คนมันทำลายสมการการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีเดิมทิ้งทั้งหมดเลย
อ๋อ หมายความว่าถึงแม้พรรคกล้าธรรมจะบอกว่าไม่ขอเก้าอี้ แต่การมีสสเพิ่มขึ้นมาในพรรคร่วม ก็ทำให้เค้กมันก้อนเล็กลงสำหรับคนที่อยู่มาก่อนอยู่ดี
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เดิมทีเขาอาจจะคำนวณกันไว้คร่าวๆว่า สสแปดคนได้เก้าอี้รัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง แต่พอมีสสเพิ่มเข้ามาอีกเกือบ หกสิบ คน สัดส่วนมันอาจจะกลายเป็น สิบ หรือ สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง ทันที
แบบนี้คนในพรรคภูมิใจไทยเองที่เคยมีหวังว่าจะได้ตำแหน่งก็อาจจะหลุดโผล่ไปเลย
ใช่ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับการจัดการคนในพรรคอาจสร้างแรงกระเพื่อมภายในได้ง่าย ๆ เลย
นี่ยังไม่นับรวมประเด็นเรื่องภาพลักษณ์ใช่ไหมคะ การมีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาในครม.ไม่ว่าจะในฐานะไหนก็ตาม ก็น่าจะเป็นเป้าให้ฝ่ายค้านโจมตีได้ไม่หยุด
นั่นคือปัจจัยที่ สาม ที่ละเอียดอ่อนมากครับ มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างเสถียรภาพกับภาพลักษณ์ การดึงพรรคกล้าธรรมเข้ามา อาจจะทำให้รัฐบาลแข็งแกร่งในแง่ตัวเลขจริง แต่ก็อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนให้ฝ่ายค้านหยิบยกเรื่องมาตรฐานจริยธรรมมาอภิปรายได้ตลอด
อืม
อย่างพรรคเพื่อไทย
พอพูดถึงการคานอำนาจสายสีแดงนี่ทำให้เราต้องหันมามองที่สถานะของพรรคเพื่อไทยทันทีเลยนะคะ จากที่เคยเป็นพรรคอันดับหนึ่งมาตลอด ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของพรรคเลยก็ว่าได้ครับ ผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ย เพื่อไทยได้สสมาแค่ เจ็ดสิบสี่ เสียง กลายเป็นพรรคอันดับ สาม
อันดับสาม
ครับ ตามหลังภูมิใจไทยที่กวาดไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสียงแบบขาดลอย มันคือความพ่ายแพ้ที่สะเทือนโครงสร้างของพรรคอย่างรุนแรง
แล้วภาพในระดับพื้นที่มันสะท้อนความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่นี้ชัดเจนแค่ไหนคะ
มีข้อมูลที่สะท้อนภาพนี้ได้เจ็บปวดที่สุดสำหรับเพื่อไทยเลยครับ คือผลการเลือกตั้งในจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่ บ้านเกิดของคุณทักษิณเลย
ใช่ครับ เป็นเหมือนเมืองหลวงของพรรคเลย ปรากฏว่าเพื่อไทยแพ้เรียบทุกเขต
ทุกเขตเลยเหรอคะ
ทุกเขตครับ โดยพรรคประชาชนหรือพรรคสีส้มได้ไปถึง หก เขต และที่น่าสนใจคือพรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัสก็ได้ไปอีก สาม เขต
โอ้โห แพ้ในบ้านตัวเองเลย แถมแพ้ให้กับทั้งคู่แข่งสายกระแสอย่างพรรคสีส้ม และคู่แข่งสายบ้านใหญ่อย่างพรรคกล้าธรรมด้วย
ใช่ครับ นี่คือการเสียฐานที่มั่นที่สำคัญที่สุดเป็นครั้งที่สองติดต่อกัน มันบอกอะไรได้หลายอย่างมาก หนึ่งคือ มนต์ขลังของแบรนด์ชินวัตรอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกต่อไป และสองคือภูมิทัศน์การเมืองในภาคเหนือมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ไม่ใช่สมการเดิมๆที่เพื่อไทยเคยผูกขาดอีกต่อไปแล้ว
ในสภาวะที่เหมือนกำลังเสียหลักแบบนี้ พวกเขาวางเกมกันต่อไปยังไงคะ โดยเฉพาะบทบาทของคุณทักษิณที่แม้จะอยู่ในเรือนจำแต่ทุกคนก็ยังจับตามองอยู่
บทบาทของคุณทักษิณตอนนี้ซับซ้อนมากครับ แม้จะอยู่ในเรือนจำแต่ก็ยังเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของพรรคอยู่ ล่าสุดทนายความที่เข้าไปเยี่ยมก็ออกมาให้ข่าวในเชิงกลยุทธ์มาก บอกว่าคุณทักษิณรับรู้สถานการณ์การเมืองทั้งหมด แต่
ไม่มีความเห็น
ครับ ปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของกรรมการบริหารพรรค ซึ่งการบอกว่าไม่มีความเห็นนี่แหละครับ คือการแสดงความเห็นที่ทรงพลังที่สุด
เป็นการเว้นระยะห่างเพื่อลดความเสี่ยงทางกฎหมาย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสัญญาณให้พรรครู้ว่าต้องตัดสินใจด้วยตัวเองสินะคะ
อาจจะมองแบบนั้นได้ครับ แต่ถ้าเราย้อนไปดูข้อมูลก่อนหน้านี้ไม่นาน จะเห็นภาพที่ต่างออกไป มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณทักษิณปรากฏตัวในการประชุมสสของพรรคผ่านวิดีโอคอล แล้วกล่าวปลุกใจสสอย่างฮึกเหิมเลยว่า ถ้าเราทำอีก สาม ปีพรรคเพื่อไทยจะได้ สองร้อย ขึ้น พร้อมกับชูแนวคิดว่าเพื่อไทยคือพรรคที่สร้างโอกาสที่เท่าเทียม
อืม แสดงว่าลึกๆแล้วเป้าหมายก็ยังคงเป็นการกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งเหมือนเดิมแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์เป็นพรรคร่วมรัฐบาลในตอนนี้มันสร้างความอึดอัดใจให้กับคนในพรรคไม่น้อยเลยนะคะ
แน่นอนครับ อึดอัดมากครับ มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งชี้ให้เห็นถึงภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของพรรคได้น่าสนใจมาก โดยยกตัวอย่างแคนดิเดตนายกของพรรค คือคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ที่มีข่าวว่ากำลังชั่งใจอย่างหนัก ว่าจะไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรีใดๆเลย
ทำไมล่ะคะ การไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีมันจะช่วยอะไรได้
มันคือการรักษาทุนทางการเมืองของตัวเองครับ การไม่เข้าไปนั่งในครม.จะทำให้ภาพของคุณยศชนันไม่ถูกผูกติดกับการเป็นลูกน้องหรือต้องเดินตามนายกอนุทิน
อ๋อ เป็นการถอยออกมาเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองและของพรรคในระยะยาว
ใช่ครับ รอจังหวะที่จะกลับมาในฐานะผู้นำได้ในอนาคต ซึ่งการที่แคนดิเดตนายกของพรรคคิดแบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นรอยร้าวและความไม่ลงรอยกันลึกๆ ภายในรัฐบาลผสมชุดนี้ได้เป็นอย่างดี
พอพูดถึงรอยร้าวแล้ว การที่ภูมิใจไทยกำลังพิจารณาดึงพรรคกล้าธรรมเข้ามา มันก็ยิ่งเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ หรือเป็นการส่งสัญญาณขู่ไปที่เพื่อไทยโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
มันคือการเดินหมากคิดชัดเจนมากครับ เพราะถ้าเราไปดูข้อมูลในอดีต จะเห็นเลยว่าความสัมพันธ์ของสองพรรคนี้ มันมีรอยร้าว มีความตึงเครียดกันมาตลอด
ไม่ใช่เพิ่งจะมาเกิด
ไม่ใช่เลยครับ มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งย้อนรอยไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนที่ยังอยู่รัฐบาลเดียวกัน ชี้ให้เห็นความขัดแย้งหลายระลอกเลย
มีเรื่องอะไรบ้างคะที่น่าสนใจ
มีหลายเรื่องเลยครับ เช่นเรื่องการผลักดันพรบสถานบันเทิงครบวงจร หรือกฎหมายคาสิโน ที่ตอนนั้นภูมิใจไทยประกาศลั่นกลางสภาเลยว่า ไม่รับ
อ๋อ จำได้ค่ะ หักหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าเลย
ใช่ครับ หรือเรื่องการต่อสัญญา MotoGP ที่ก็มีความเห็นไม่ตรงกันอย่างรุนแรง แถมยังมีวาทะกระทบกระทั่งกันไปมาระหว่างนายใหญ่ของเพื่อไทย กับแกนนำพรรคภูมิใจไทยอยู่เป็นระยะระยะ
จำได้ว่าเคยมีเกมปั่นกระแสปรับครม.ที่ดุเดือดมากอยู่ช่วงหนึ่งด้วย
ใช่เลยครับ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของเกมชิงไหวชิงพริบ ตอนนั้นมีข้อมูลว่าฝั่งเพื่อไทย พยายามจุดกระแสข่าวลือเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีขึ้นมา โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือการทวงคืนเก้าอี้กระทรวงสำคัญที่อยู่ในมือภูมิใจไทย
โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย
ถูกต้องครับ กระทรวงมหาดไทยนี่แหละ เพราะเป็นกระทรวงที่คุมกลไกอำนาจรัฐในพื้นที่ทั่วประเทศ และสำคัญมากกับการเลือกตั้งครั้งหน้า
แล้วตอนนั้นภูมิใจไทยแก้เกมนี้ยังไงคะ
ภูมิใจไทยแก้เกมได้ฉลาดมากครับ พอมีกระแสข่าวออกมาปุ๊บ แกนนำพรรคก็ออกมาแถลงข่าวทันที บอกว่าถ้าจะปรับก็ต้องปรับใหญ่ทั้งคณะ
โอ้โห
ไม่ใช่การปรับเพื่อสนองความต้องการของพรรคใดพรรคหนึ่งเท่านั้น ซึ่งคำพูดนี้มันเหมือนเป็นการเบรกหัวทิ่มเลย เพราะมันหมายความว่าถ้าคุณจะเอาเก้าอี้ผม ผมก็จะขอเก้าอี้คุณคืนเหมือนกัน
กลายเป็นว่าเกมที่เพื่อไทยพยายามจะสร้างความได้เปรียบให้ตัวเอง กลายเป็นความเสี่ยงของทุกพรรคในรัฐบาลไปทันที
ใช่ครับ กระแสเรื่องนี้ก็เลยเงียบไปเลย
ฟังดูแล้วเหมือนว่าสงครามประสาทระหว่างสองพรรคนี้มันดำเนินมาตลอดจริงๆ การดึงพรรคกล้าธรรมเข้ามาในสมการครั้งนี้ เลยเป็นเหมือนอีกก้าวหนึ่งในเกมกระดานยาวที่ทั้งสองฝ่ายกำลังเล่นกันอยู่
ถูกต้องเลยครับ มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่ผมว่าเฉียบคมมาก เขาเขียนไว้ตั้งแต่ตอนที่เพื่อไทยยังเป็นฝ่ายค้านอยู่เลยนะ เขาบอกว่าเพื่อไทยกำลังเจอสภาวะ สงครามสองแนวรบ
สงครามสองแนวรบ
ครับ แนวรบแรกคือต้องสู้กับภูมิใจไทยในสนามสสเขต เพื่อแย่งชิงฐานเสียงและสสกันโดยตรง และแนวรบที่ สอง คือต้องสู้กับพรรคประชาชน ในสนามกระแสและคะแนนบัญชีรายชื่อ
ซึ่งถึงแม้วันนี้สถานะจะเปลี่ยนไป จากคู่แข่งมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว แต่ไดนามิกของสงครามนั้นมันยังอยู่ครบเลย
ยังอยู่ครบครับ แค่เปลี่ยนสมรภูมิรบจากนอกสภา มาเป็นในคณะรัฐมนตรีเท่านั้นเอง
สรุปภาพรวมทั้งหมดแล้ว สถานการณ์การเมืองไทยในวันนี้ แม้ภายนอกเราจะเห็นรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากดูมั่นคง แต่พอเจาะลึกลงไปทั้งไร มันเต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบ การต่อรองและการคานอำนาจกันเองระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลอย่างเข้มข้นมาก
ดังนั้นการตัดสินใจของคุณอนุทินเรื่องพรรคกล้าธรรมมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการบวกเลขสสให้ได้ตัวเลขสวยๆนะครับ แต่มันคือการวางหมากที่ซับซ้อนเพื่อคานอำนาจพรรคเพื่อไทย และสร้างเสถียรภาพระยะยาวให้กับรัฐบาลของตัวเอง ในขณะที่พรรคเพื่อไทยเองก็กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่ท้าทายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์พรรค พวกเขาต้องหาทางพิสูจน์ตัวเองในบทบาทใหม่ที่ไม่คุ้นเคย และวางแผนเพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่กลับมาให้ได้ในอนาคต
ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ฉายภาพรัฐบาลที่ตั้งขึ้นจากความจำเป็นทางการเมือง มากกว่าที่จะเป็นรัฐบาลที่มาจากอุดมการณ์เดียวกันอย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจส่งท้าย แม้วันนี้ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่พรรคใหม่อย่างพรรคกล้าธรรมว่าจะเข้ามาเติมเสียงให้รัฐบาลหรือไม่ แต่บางทีคำถามที่น่าขบคิดสำหรับอนาคต อาจจะไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาเพิ่ม แต่อาจจะเป็นพรรคเก่าพรรคใดในรัฐบาล ที่จะเป็นฝ่ายแรกที่ตัดสินใจเดินจากไป เมื่อสมการอำนาจมันไม่เป็นใจอีกต่อไป